มหกรรมแต่ว่ายังไม่เคยไปไมทองคำเนี่ย อยากอยากไปชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์เคยไปไหม โอ้ยี่สิบปีที่แล้วอยากไปอีกไหม อ่า เดี๋ยวคุยกับหนูก่อน อ่าท่านนายก ที่มาแล้วท่านกำนันท่าน ผู้นำทั้งหลายคุณครู อ่าเราเราเชิญทางนี้ฮะอ่าคุณจำลองไม่เชิญเขาก็ไม่มานั่งแล้วอ่า คุณครูท่านทั้งหลายเนี่ยมาเขาที่มาร่วมจะได้เล่าอะไรให้ฟัง อ่าเชิญเชิญเชิญท่านผู้นำเดี๋ยวเรา มาถ่ายภาพกับลูกๆนักเรียนด้วยกันนะ ท่านสส อ่าเชิญเชิญเชิญคณะเรามานายกมาขีดตำบลแล้วเนี่ย มา จะได้พูด ให้เป็นเรื่องเป็นราว อ่าเชิญเชิญท่านนายกเชิญ อ่าพวกพี่น้องประชาชนเรามานั่งอ่าพี่น้องอ้าว พิธีกรเขาไม่บอกให้นั่งเขาไม่กล้านั่งนะเขาเรียกว่าให้นิมนต์พระมา อ่ามา มานั่งกันนี้มานั่งกันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปซื้อ มือนี่ซื้อแม่งเมืดมือรถมือเนี่ย สินค้าราคาถูกทางนู้น อ่า กรมการค้าภายใน เขา ลงทุนให้งบประมาณ ห้าแสน อ่า หัวหน้าต้อย ขึ้นมานี่อ่ะเรามานี่มานี่อ่าหัวหน้าพิชาติ สุวรรณชัยลบ ปศุสัตว์เออเราพูดที่นี่เลยไหมพูดที่นี่เลยวัวก็พูดที่นี่เลย อ่าพี่น้องบางไฟพี่น้องบางไฟ มือนี้มันสิมวนกับบางไฟเลยละมา เตรียมเงินไว้แต่แถมสมภารเด้อ อ่า เราจะแห่บุญบั้งไฟ กี่โมง กี่โมง เฮ้อ อ่า อ่าเชิญครับเชิญเชิญเชิญ เชิญมานั่งก่อน เดี๋ยวจะเล่าอะไรดีๆให้ฟัง อ่า ท่านผู้นำทั้งหลายก็ขึ้นมานะครับ ใครอยากเป็นผู้นำต่อก็ขึ้นมาใครเหนื่อยแล้วก็นั่งอยู่ข้างล่าง นู่นบังไฟ อ่าบังไฟไม่แห่เลยเขาเขาสีเขาสีเอายางเนี่ยอย่าบังไฟ อย่าเพิ่มบอกว่าไปเสียงไว้ไปเสียงไว้ อ่าไปเสียงไว้เขาจะเอายางเจ้าได้ เราเราต้นยิ้วข้าวเดียวนึงเนี่ย อ่า อ่า ไอ้เอานายกสมัยมา อ่ามามาโชว์หน่อย นายกทุกตำบลนั่นแหละทุกอำเภอนั่นแหละที่มาน่ะ เพราะมันมีโอกาสได้ ไอ้นี้นะนะไม่มีโอกาสได้ ได้มาเสวนากัน มาท่านนายกทุกตำบลทุกอำเภอ ที่มาแล้วที่ยังไม่มาไม่เป็นไร อ่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการ อ่า งานนี้นี่อ่าเดี๋ยวให้ว่าไปก่อนนะว่าไปก่อน อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นเกียรติกับลูกๆน้องหงก่อน อ่า อ่า ไหนอ่า ใครที่เอาซองลุงมาเนี่ย สวัสดีครับ เสียสปอนเซอร์ อ่าเสียสปอนเซอร์ท่านใดพยังอันนี้ของลุงใช่ไหม อันนี้ของเทศบาลไหนของลุง ไหนของลุง ของลุงก็ให้ให้ท่านประหลัดไปใส่อ่ะ ไหนท่านประหลัด เอานายกเราไม่มาด คือว่าขึ้นมาน่ะนายกเราไม่มาดอ่ะไม่ เอา ไหนท่านประหลัดของลุงนั่นน่ะมันไปปนกันไม่ได้นะ อะไรพวกมึงเนี่ย ไหนท่านประหลัดเอาเอาซองลุงไปไหนอ่ะ สามพันมา อ่า อ่า เราเล่นกี่โมงเนี่ยเราเล่นกี่โมง เล่นกี่โมงลูก จากกี่โมง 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 แต่งตัวตั้งแต่ตีห้า ตีสาม ไป